สถานีวิทยุเสียงสันติ ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ บทความพิเศษโดยอาจารย์อับดุลเลาะห์ มานะ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วะศ็อลลัลลอฮุอะลานะบีนามุฮัมมัด อัดดาอีอิลัลฮักวะอิลาซิรอติมมุสตะกีม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติสุข ความเอ็นดูเมตตาจากอัลลอฮ์ พึงประสบแก่ บรรดามุสลิมมุสลิมะห์ที่ร่วมรับฟัง รายการของเราทุกท่านนะครับ ทั้งฟังในรายการวิทยุและก็ไปรับชมใน YouTube นะครับ ตอนนี้ผมก็ท่านลองไป ตรวจสอบใน YouTube นะครับ ไปถึงตอนเท่าไหร่แล้วอะไรเนี่ยเรื่องอะไรบ้างนี่ท่านก็สามารถที่จะ ศึกษาเป็นตอนใน YouTube ได้เลยนะครับ เอาและวันนี้เราจะมาพูดถึงว่า มารยาทที่ถูกตำหนิ มีเรื่องอะไรบ้างที่อิสลามตำหนิ นะครับ ถ้า เขาได้ไล่เรียงไว้ว่า มีดังต่อไปนี้เป็นมารยาท เป็น มารยาทที่ถูกตำหนิในอิสลามที่มุสลิมไม่ควรเอามา ไม่ควรปฏิบัติ หนึ่งอัซุลมุ ความไม่เป็นธรรมหรือความอายุติธรรม นะสองอัลฮาซาดุ นะ ความอิจฉาริษยา สาม การอะไรนะ คดโกง นะครับ สี่อาริยะ นะ ริยะนี่แปลว่า อวดโชว์อยากอวด อยากอวด ทำอะไรก็อยากอวดนะครับ และก็สี่ ทำตัวอ่อนแอ และก็ห้าเกียจค้าน หรือที่ภาษาพูดเขาเรียกว่าขี้เกียจ นะครับ สิ่งเหล่านี้ มุสลิมไม่ควรมี มุสลิมไม่ควรทำและก็ไม่ควรมีด้วย ประการแรก คืออัซุลมุความอาธรรม นะ ความอาธรรมหรือว่าไม่เป็นธรรมเนี่ย นะ อัลกุรอานได้กล่าวไว้เนี่ยมันมีสามประเภทด้วยกันท่านครับ มีสามประเภทด้วยกัน ที่ทั้งสามประเภทนี้ ถูกห้ามไว้ ทั้งในอัลกุรอาน ในสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับ นะ เอาเราไปดูประเภทที่หนึ่ง ประเภทที่หนึ่งนี่คือ ซุลมุลอับดีลิร็อบบิฮี นะ เขาอาธรรมต่อพระเจ้าของเขา บุคคลคนหนึ่งหรือบ่าวคนหนึ่งอาธรรมต่อพระเจ้า นะ อาธรรมต่อพระเจ้านี้ ยากูนุบิลกุฟริบิฮี ด้วยการปฏิเสธพระองค์ ไม่ศรัทธาต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในกุรอานบอกว่าวันกาฟิรูนะฮุมุซซอลิมูน คนปฏิเสธคือคนอธรรม ปฏิเสธทำไมล่ะ ทั้งที่อัลลอฮ์น่ะเป็นพระเจ้า อัลลอฮ์สร้างเขามา เอาตั้งแต่อัลลอฮ์สร้างโลกก่อนอัลลอฮ์สร้างโลกอัลลอฮ์สร้างฟ้าอัลลอฮ์สร้างแผ่นดินอัลลอฮ์สร้างตัวเขาอัลลอฮ์สร้างริสกีให้เขาอัลลอฮ์ให้โน่นให้นี่แก่เขา เขากลับปฏิเสธ นี่ นะ เพราะงั้นการที่เขาปฏิเสธพระเจ้าเนี่ยเป็นความอาธรรมต่อพระเจ้า นะ คือแล้วก็ต่อมายากูนุบิชิดฟีอิบาดะติฮี เขาอาธรรมต่อพระเจ้าด้วยการทำชีริกต่อพระเจ้า อาธรรมด้วยการทำชีริก นะครับ เพราะว่าอัลกุรอานในสุเราะห์ลุกมานเนี่ย อัลลอฮ์กล่าวว่าอินนัชชิรกะละซุลมุนอาซีม แท้จริงการทำชีริกการตั้งภาคีนั้นมันเป็นความอาธรรมอย่างใหญ่หลวง เห็นนะ ด้วยเหตุนี้ คนที่ทำชีริกคือคนที่อาธรรมต่อพระเจ้า นะเพราะอัลลอฮ์พระผู้เป็นเจ้านะสร้างเข้ามา อย่างที่บอกไปแล้วแต่เขาเอาสิ่งอื่นมาเป็นภาคีกับอัลลอฮ์ เขาคิดว่าสิ่งอื่นจะให้คุณให้โทษ นะ อ้าวก็เขานับถืออัลลอฮ์เป็นพระเจ้า เขาก็ต้องกราบไหว้อัลลอฮ์แต่เพียงผู้เดียว โดยไม่ทำชีริกต่อพระองค์การทำชีริกต่อพระองค์น่ะเป็นความอาธรรมต่อพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั่น นะ นั่นหนึ่งแหละ นะ ก็คือ คนคนหนึ่งอาธรรมต่อพระเจ้า ไม่ว่าจะอาธรรมด้วยการปฏิเสธ หรืออาธรรมด้วยการทำชีริกก็ตาม นะครับ สอง เขาอาธรรม ต่อผู้อื่น อยุติธรรมต่อผู้อื่นไม่ให้ความเป็นธรรมต่อผู้อื่น จากบรรดามุสลิม นะเขาไม่มีความเป็นธรรม ต่อผู้อื่น ไม่มีความเป็นธรรมนี่หลายลักษณะด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ร่างกาย ทรัพย์สิน เกียรติยศชื่อเสียง นะ ตัวอย่างเช่น ไปโกงทรัพย์สินครับ นะไปทำร้ายร่างกายครับ ไปทำให้เขาต้องเลือดตกยางออก แล้วก็ไปอะไรนะไปประจานชื่อเสียงของเขาทำให้เขาเสียหาย ทั้งหมดนี้ถือว่าเขาได้อธรรมต่อผู้อื่น อิสลามห้ามครับ ถ้าเราลองไปดูแล้วเนี่ยท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย ท่านนบีได้กล่าวว่า กุลลุนมุสลิมอะลันมุสลิมฮารอมุน นะ มุสลิมต่อมุสลิมนะเป็นที่ต้องห้าม เป็นที่ต้องห้ามอะไรบ้างครับ นะดัมมุฮูเลือดเนื้อของเขา นะวะมาลุฮูทรัพย์สินของเขาวะอิรดูฮูเกียรติยศชื่อเสียงเขา นี่ ห้ามไม่ให้ละเมิด เพราะฉะนั้นมุสลิมจะไปละเมิด ทรัพย์สินของเพื่อนมุสลิมไม่ได้ มุสลิมจะไปทำร้ายเพื่อนมุสลิมไม่ได้ มุสลิมจะไปทำให้มุสลิมอีกคนหนึ่งต้องเสีย เกียรติ นะครับไปทำลายเกียรติทำลายชื่อเสียงเขาไม่ได้ นี่คือสิ่งที่ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ห้ามไว้ นะ ด้วยเหตุนี้ การที่คนคนหนึ่งไปอาธรรมต่อคนอื่นเนี่ย มันเป็นบาปใหญ่ นะถามว่าเป็นบาปใหญ่ไหมเป็นบาปใหญ่ครับ นะ ถือเป็นกะบาอิรเป็นบาปใหญ่ นะ ด้วยเหตุนี้ ถ้า เขาไปละเมิด ทรัพย์สิน คนอื่น อันนี้ก็จะต้อง เอาทรัพย์สินนั้นไปคืนเจ้าของเขา แน่ ไปขอมาอัฟเขา ถ้าทำร้ายร่างกายเขาวันดีคืนดีต้องขอมาอัฟเขา นะถ้าเป็นอย่างนั้นก็ติดตัวไปยันถึงวันกิยามะห์ ถือว่าเขาได้ทำบาปใหญ่ จะต้องติดตัวเขาไปจนกระทั่งถึงวันกิยามะห์และก็ไปจนกระทั่งถึงวันที่อัลลอฮ์สอบสวน ว่าท่าน ไปซอลิมต่อเขาไปอาธรรมต่อเขาไปทำร้ายร่างกายเขาไปโกงกินทรัพย์สินของเขาไปทำให้เขาต้องเสียชื่อเสียงอะไรตรงนี้อะไรอย่างนี้เป็นต้น นะครับ นั่นคือ อาซุนอาธรรมข้อที่สอง สาม ซุนมุลอับดิลีลีนัฟซิฮี นะครับ คนคนหนึ่งหรือบ่าวคนหนึ่งอาธรรมต่อตัวเอง อาธรรมต่อตัวเองด้วยการอะไรล่ะครับ ด้วยการทำบาป นะ ด้วยการทำความชั่ว นะ การทำบาปการทำความชั่วนะเป็นการอาธรรมต่อตัวเอง นะนั่นนะครับทั้งหมดเป็นบาปใหญ่ นะอ้าวสมมุติว่า เขาไป กินดอกเบี้ย ไปยุ่งเกี่ยวกับดอกเบี้ย ดอกเบี้ยเป็นกบาอิดไหมเป็นบาปใหญ่ไหมเป็นบาปใหญ่ นะ เขาก็อาธรรมต่อตัวเองด้วยการไปกินดอกเบี้ย นะครับ อาธรรมต่อตัวเองด้วยการ ไปทำบาปอื่นๆ เช่นไปดื่มเหล้า ไปเล่นการพนัน นะครับไปทำซีนาอย่างนี้เป็นต้น เขานั้นเป็นซอลิมุลลินัฟซีฮีแล้ว เขาเป็นผู้ที่อาธรรมต่อตัวเขาเอง นะ เรียกว่านำตัวเองไปสู่บาปใหญ่อยู่เป็นประจำ ทำบาปใหญ่อยู่เป็นนิจครับ คนที่ทำบาปใหญ่อยู่เป็นประจำแล้วก็ไม่ได้สำนึกผิดเลยนี่ นะในวันกิยามะห์จะเป็นอย่างไร นะมันเป็นอย่างนั้นนะครับด้วยเหตุดังกล่าวนี้ นั่นเขาได้แบ่ง คำว่าอาซุนมุ ความอาธรรมไว้3อย่างด้วยกัน นะครับ สรุปก็คือ อาธรรมต่อพระเจ้า นะสองอาธรรมต่อผู้อื่น สามอาธรรมต่อตัวเอง นะครับ นี่เป็นลักษณะ ที่ไม่ควรปฏิบัติไม่ให้มีอยู่ใน มารยาทของมุสลิม นะ ต่อมา อัลฮัซัด อัลฮัซดุ แปลว่าอิจฉาริษยา นะ นี่ก็เหมือนกัน ความอิจฉาริษยาก็ไม่ให้มีขึ้นในมารยาทของมุสลิม มุสลิมจะอิจฉาริษยากันไม่ได้ เพราะว่าความอิจฉาริษยามันเป็นบาปใหญ่ นะมันเป็นบาปใหญ่ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่ายังไงนบีสอนว่า อียากุมวัลฮัซัด พวกท่านทั้งหลายนะจงระวังการอิจฉาริษยา ฟะอินนัลฮาซะดะยะกุลุนฮาซานาต แท้จริง การอิจฉาริษยาเนี่ยมันกินความดี กินความดีกะมาตะกุลุนนารุลฮาตอบเสมือนกับไฟที่มันกินฟืน นี่นบีเปรียบอย่างนี้นะครับ นะ หมายความว่ายังไงหมายความว่า ถ้าเขาทำความดีไว้มากมาย ทำฮาซานาต ความดีอะไรก็แล้วแต่ที่เขาทำไว้ เสร็จเรียบร้อยเขามี อิจฉาริษยาในใจ อิจฉาคนอื่น ไม่อยากให้เพื่อนมุสลิมได้ดี นะถ้ามุสลิมคนใดไปตกทุกข์ได้ยากไปประสบอุบัติเหตุไปโดนโน่นโดนนี่แม้เขามีความสุข เพราะว่าเดิมอยู่อิจฉามันไง ดีแล้วมันโดนเนี่ย ไปซ้ำเติมนบีห้ามนะครับนบีห้ามบอกว่านั่นน่ะคือการอิจฉาริษยา ถ้าเขาทำความดีไว้เนี่ยนบีเปรียบว่า เสมือนกับไฟที่มันกินฟืน ไฟกำลังลุกอยู่เนี่ยเอาฟืนเข้าไปใส่นะหมดไหม หมด ไฟมันกินฟืนหมด ความอิจฉาริษยาก็กินความดีหมดเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นอย่าให้เกิดขึ้นในใจเรา ในมารยาทของเราในเรื่องของ ความอิจฉาริษยาต่อเพื่อนมุสลิมด้วยกัน นะครับนั่น ต่อมาก็ คดโกง นะหลอกลวงเอาคดโกงก่อน นะ คดโกง นะ มุสลิมต้องไม่คดโกงมุสลิม นะมุสลิมต้องไม่คดโกงมุสลิมด้วยกัน มุสลิมต้องซื่อตรงกัน นะไม่คดโกงต่อกัน นะไม่ละเมิดสิทธิซึ่งกันและกัน นี่คือคำสอนที่อิสลามได้วางไว้ ถ้ามุสลิมยังมีจิตใจที่จะ มีความคิดและก็สู่การปฏิบัติในด้านของการที่ว่า จะคดจะโกงเพื่อนมุสลิมด้วยกันแล้ว เขายังเป็นมุสลิมที่สมบูรณ์ไม่ได้ ทีนี้ไอ้คำว่าคดโกงเนี่ยไม่ได้เจาะว่าเป็นมุสลิมอย่างเดียวนะ ไปโกงคนอื่นก็ไม่ได้ด้วยนะ ไม่ใช่ว่านี่มันไม่ใช่คนมุสลิมนี่โกงมันได้คดโกงได้ไม่ใช่ โกงไม่ได้คดโกงไม่ได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าอิสลามห้าม นะให้ถ้าเราทราบอย่างนั้นอัลฮัมดุลิลละห์นะครับ อ้าวต่อมานี่ก็ มารยาทที่มุสลิม มารยาทที่ถูกตำหนิที่มุสลิมมีไม่ได้ อริยะ อวดอยากอวด นะ เขาบอกว่านบีบอกว่าริยะนะนิฟากุลวะชิรกุลอัสกอร เนี่ย ไอ้ทำอะไรอยากจะอวดเนี่ยนะ มันเป็นลักษณะของคนนิฟาก ลักษณะของคนกลับกรอก นะ แล้วก็มันเป็นชิรอัสกอรเป็นชิริกเล็กด้วย นะ เราได้มาจากไหน นะครับ มีคนท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวอย่างนี้ครับท่าน อินนาอัควะฟะมาอะคอฟุอะลัยกุมุชชิรกุนอัสกอร กอลูวะมันชิรกุนอัสกอรยารอซูลัลลอฮ์ กอละอาริยะ นี่นบีกล่าวงี้เลยนบีบอกว่าฉันเนี่ยกลัวเหลือเกินกลัวแทนพวกท่าน กลัวว่ามันจะเกิดขึ้นกับพวกท่าน นั่นก็คือชีริกเล็ก ไอชีริกใหญ่อาจจะไม่เกิดหรอกแต่ชีริกเล็กเนี่ยมันอาจจะเกิดนบีบอกฉันกลัว ซอฮาบะห์ก็ถามว่า ว่ามันชิรกุนอัสกอรยารอซูลัลลอฮ์ ชีริกเล็กน่ะคืออะไรครับท่านรอซูล กอละอาริยะนบีก็กล่าวว่าชีริกเล็กคือการอวด อยากอวด ทำไอ้โน่นก็จะอวดทำไอ้นี่ก็จะอวดนะ ทำเพื่ออวดไว้งั้นเถอะ ทำเพื่ออวดเนี่ยมันไม่ได้สักเรื่องเดียวครับ นะ อิบาดะห์ก็ไม่ได้ ทำอิบาดะห์เพื่อจะอวดได้ไหม ไม่ได้ สมมติว่าเราละหมาดเนี่ยแหมอยากจะให้มันคนเขามาเห็นว่าแม่เราเนี่ยมันเคร่งนะ เราเนี่ยมันเคร่งครัดเรื่องศาสนา แหมเวลาคนมองเนี่ยโอ้โหทำอย่างละเมียดละไมเลยละหมาดอ่ะ เพราะว่าจะให้คนอื่นเขาดู จะให้คนอื่นเขาเห็นว่าเราเนี่ยเป็นคนเคร่งศาสนาอัลลอฮ์กล่าวในกุรอานว่าไงท่านทราบไหม อัลลอฮ์กล่าวว่า ฟะไวลุลลินมุศอลลีนอัลลดีนะฮุมอังซอลาติฮิมซาฮูนอัลลดีนะฮุมยูรออูน นะ นี่อัลลอฮ์กล่าวในกุรอานเลย แปลว่าอะไรล่ะครับ แปลว่าฟะไวลุนแปลว่าการลงโทษอย่างรุนแรง ลินมุศอลลีนจะได้แก่คนละหมาด การลงโทษอย่างรุนแรงน่ะจะได้แก่คนละหมาดคนละหมาดประเภทไหนล่ะครับ อังซอลาติฮิมซาฮูน คนละหมาดที่เพิกเฉยเผลอเรอ ต่อการละหมาดของเขาไม่ได้เอาใจใส่การละหมาดของเขาประการที่หนึ่ง ประการที่สองอัลลดีนะฮุมยูรออูน ต้องการให้คนเขาเห็น นี่ นะเพราะฉะนั้น คนสองประเภทนี้นะ ละหมาดไม่ได้ใส่ใจกับการละหมาด แล้วก็สอง ละหมาดเพื่อจะให้คนเขาดูคนเขาเห็นว่าคนเขาก็จะได้มาชมเชย ว่าคนเขาเนี่ยนะเป็นคนที่เคร่งครัดศาสนา นะอัลลอฮ์ใช้คำว่าวัยรุ่น เห็นไหม การลงโทษอย่างรุนแรงจะประสบกับคนเหล่านี้ นะด้วยเหตุดังกล่าวนี้ ต้องขจัด ไอริยะนี่ให้ออกไป นอกจากไม่มีริยะแล้วครับท่าน ยังจะต้องไม่มีซุมอาอีกด้วยครับ ซุมอาคืออะไรครับ ซุมอาแปลว่า อยากจะได้ชื่อเสียง นะ หนึ่งอยากอวดสองอยากได้ชื่อเสียง นะ สองสามประการนี้ไม่ได้ ทั้งอยากอวดก็ไม่ได้ ทั้งอยากได้ชื่อเสียงก็ไม่ได้ อีกข้อหนึ่งครับ ตะกับบต ไอ้ที่ทำนะอยากจะใหญ่อยากจะโต ไม่ได้ทั้งสามอย่างเลยครับ เพราะว่าทั้งสามประการเนี่ยนบีกล่าวในภาพรวมๆว่าเป็น ประเภทของชีริกอัสกอตนะ ชีริกเล็กเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นมุสลิมต้องไม่มีริยะไม่มีอยากอวด ไม่มีซุมอะไม่มีอยากได้ชื่อเสียง ไม่มีตะกับบตไม่มีอยากจะใหญ่อยากจะโต เพราะว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยต้องอะไรนะ ลิลลาฮิตะอาลาเพื่ออัลลอฮฺตะอาลาถูกต้องไหมครับ เพราะว่าเราอ่านในบทละหมาดอยู่เป็นประจำใช่ไหม อินนะซอลาตีวะนุสุกีวะมะฮยายะวะมะมาตีลิลลาฮิร็อบบินอาลามีน นี่ฮะแท้จริงการละหมาดของฉันการทำอิบาดะห์ต่างๆของฉันความเป็นของฉันความตายของฉันเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้น ไม่ใช่เพื่ออยากอวดไม่ใช่เพื่ออยากได้ชื่อเสียงและก็ไม่ใช่เพื่ออยากจะใหญ่อยากจะโต นี่ เอามาเป็นบทเรียนสอนชีวิตตรงนี้ แล้วอินชาอัลลอฮ์นะถ้าเราสามารถกำจัด ไอ้อะไรนะสิ่ง ดังกล่าวให้หมดไปจากจิตใจของเรา นะที่อิสลามไม่ยอมรับ สิ่งเหล่านี้ถือว่าเป็นมารยาท ที่น่าตำหนิในอิสลาม เราก็ขจัดให้หมดไปแล้วอินชาอัลลอฮ์ เราทำอะไรก็หวังความโปรดปรานจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้นแล้วก็งานของเราจะประสบความสำเร็จครับชีวิตของเราจะประสบความสำเร็จทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์ ครับผมสำหรับวันนี้เวลาหมดครับบิลลาฮิตอฟิกวันฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์อับดุลเลาะห์ มานะ ผลิตรายการโดยสถานีเสียงสันติ คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สถานีความรู้ ข่าวสาร บริการสาธารณะ รับชมรายการย้อนหลังได้ที่ YouTube ค้นหาชื่อมุสลิมออนแอร์